โยสวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำต้มแซ่บกัน ต้มแซ่บทะเล เย้ มาดูวัตถุดิบกันเลย เรามาเลือกซื้อผักกันค่ะ นี่ค่ะ ผัก แม่คะ แม่คะ ราคาเท่าไหร่อ่ะ ล้างมือนะคะ ล้างมือเพื่อความสุขอนามัย เออเออลงลงลงล้างมือค่ะ ล้างมือ เริ่มจากขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ เราจะเทกุ้งกับปลาหมึกแล้วนำไปล้างค่ะ โดยที่จะนำปลาหมึกนะคะ มาดึง มาดึงสันหลังออกค่ะ ดึงสันหลังปลาหมึกออก แล้วจึงนำมาหั่นเป็นแว่น เอาตามที่ขนาดที่พอใจเลยค่ะ ต้องการให้มันแค่ไหนแต่ระวังเผื่อว่ามันจะหดตัวไปด้วยนะคะ อันนั้นนี่มีการโชว์ โอ้ยลวกโชว์นะโชว์เป็นหน่อย สวยนะ ต่อไปเป็นการดึง ดึงปากออก แล้วก็หั่นตามันออกมาค่ะ จำเป็นต้องออกนะคะ เพราะว่ามันไม่อร่อย ต่อมามาจัดการที่กุ้งค่ะ กุ้งเราจะปอกเปลือกออกก่อน แล้วจึงนำมีดมาหั่นสันหลัง แล้วก็นำขี้ออกมาค่ะ ต่อมาเป็นการล้างผัก เราจะล้างผักให้สะอาด ประกอบไปด้วยมะเขือเทศค่ะ เอ่อ โหระพาค่ะ แล้วก็พริก มีผักชีด้วย ล้างให้สะอาด นำโหระพามาเด็ดใบออกจากก้านนะคะ หั่นทุกอย่าง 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 แล้วแยกไว้เพื่อเตรียมนำไปต้มค่ะ พริกเนี่ยเราจะหั่นคั่วออกนะคะ เพราะว่ามันไม่อร่อย ส่วนข่านี่เราต้องหั่นเป็น หั่นเป็นแว่นค่ะ ตำพริกสดให้ละเอียดค่ะ เราจะทุบตะไคร้ ทุบตะไคร้แล้วก็ทุบหอมแดงด้วย เพื่อที่มันจะได้มีกลิ่นหอม เปิดไฟตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำไว้ประมาณสองถ้วยตวง เติมทุกอย่างลงไป ใส่ตะไคร้ไปประมาณสองต้น รากผักชีสามราก หอมแดงสี่หัว มะเขือเทศสามลูก ข่าหั่นแว่นหก หกแว่น ตั้งไว้สักพัก ให้น้ำเดือด แล้วจึงกลับมาเปิดดูค่ะ ส่วนมะนาวนี้ให้หั่นทิ้งไว้ หั่นเป็นซี่ๆนะคะ หั่นให้คุ้มค่าที่สุด มาเริ่มใส่วัตถุดิบกันเลยนะคะ นี่คือน้ำเริ่มเดือดแล้วให้ใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไป คนเล็กน้อย แล้วจึงปิดฝา ทิ้งไว้สักครู่ มาปรุงกันค่ะ ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลืออีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เติมพริกลงไปแล้วคนให้เข้ากัน ค่อยๆเติมมะนาวและชิมรสชาติ นี่คือเราใส่โหระพาไปแล้วค่ะ คือลืมถ่ายเก็บไว้ แต่ว่าอร่อยแล้ว คือชิมทุกอย่างหากพอใจแล้วก็มาชิมกัน อืม ยิ้ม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 เป็นไงคะเชฟศักดิ์อืม อร่อยนะ <coughs> อืม อร่อยไหม อืม <coughs> ตักเสิร์ฟค่ะ อืม หน้าตาดูดีน่ากินนะคะ นี่ค่ะ คือกลุ่มของเรานะคะ มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชม